คุณล้างหน้าผมรับโทรศัพท์
โอเคกลับมาละ
Cargo deck sleeping. Why?
Enemy Agent Castle
โอเคเขาบอกให้ผม terminate คุณ
ผมว่ามันก็ให้ผม terminate คุณเหมือนกัน
โอเค
มาเราจะเดินมาดวลปืนกันเลยดีกว่ามา
อ่า
ฉันรู้นะว่านายอ่ะ
ใช่
นั่นนายใช่ไหม
ใช่
ผมเล่นกับบางคนอยู่แป้ง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ยัง
เราเดินหาโคบินก่อนดีกว่า
หาอีกก่อนใช่ไหม
เออหาแม่งก่อนมันซุ่มอยู่ตรงไหนจำได้ผม
เรา เราจะเล่นเกรียนๆอืม
เห็น ฉากเราตายอยู่ตรงนี้ เราตายอยู่ตรงนี้โคบินจะเดินมาหลังกล่อง เราก็ดูแล้วไม่เห็นมี ไอ้คุณล็อกคอผมได้ปะ
อ่ะคิวได้
คิวได้แต่ล็อกคอไม่ได้อ่ะคิวเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้ตรงกลาง
เอา โอ้
ต่อย
ต่อยหน้า โอ้หลับ
หลับเลย <laughs> ต่อยหน้านี่แล้วกูโดนยิงยังไงเนี่ย
โอ้โห โดนต่อยทีเลือดขนาดนี้
อย่าไหนก็
อืม
คำสั่ง
คำสั่งก็คือคำสั่ง ใช่ไหม
ไม่ดี ฉันไม่อยากจะฆ่านายเลยเพื่อน
ไอ้นี่หน้าคล้ายๆลุงแซมเหมือนกันนะเนี่ย
แต่กู นายไม่ขายผมว่านายขายโทนี่สตาร์กมากกว่า เออการละไปไอ้เชี่ยใครทักสกายกูดูฉากจบอยู่โอ้โหตาหน้าตาพี่แก เจียนมากโคบินมาข้างหลังครับ
มาข้างหลังปืนอะไร
เฮ้ยดีเซิร์ตแป้งเฮแช
เรียง นั่นแหละ
แอนตายเลย
จบ <laughs> ในที่สุด
ครับ อาเชอร์ก็ชนะครับแต่คุณก็ตายอยู่
โอ้นี่คนรู้อยู่ป่ะเนี่ยผมอัดมาเนี่ย
อัดอยู่เนี่ย
เออ
เอออัดก็อัดอะแม่งต่อยหน้ากูตายเลย ไอ้เหี้ยใครเขาทักสกายกูนักหนามันเนี่ยรำคาญจริงไง
อืม
เย้
ถ้ารำคาญนั้นก็เรียกมันคุยเลยแล้วกัน
แต่ ผมไปเล่นดอทดีกว่า
ครับ